สวัสดีค่ะ วันนี้ลินพากลับมาดูบ้านหลังเดิมนะคะ บ้านอยู่ในซอยประเสริฐมนูกิจ 42 ค่ะ ที่มาถ่ายให้ใหม่เพราะตอนนี้เราตัดต้นไม้ออกหมดแล้วเนี่ยค่ะโล่งแล้วเราจะเห็นสภาพบ้านว่าอลังการงานสร้างขนาดไหน บ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวลินขอ บอกแผนที่ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อยู่ในซอยประเสริฐมนูกิจ 42 นะคะ หรือหมู่บ้านสราญรมย์แต่เดิมค่ะ เนี่ยค่ะตัดใหม่และสวยมากเลยจะเห็นตัวบ้านเด่นชัดมากๆเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการบ้านที่ไม่ซ้ำแบบใคร เหมือนกับบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแต่อันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรชื่อว่าหมู่บ้านสราญรมย์นะคะ บนพื้นที่ถึง 187 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยลินมองแล้วนะคะ ไม่น่าจะต่ำกว่า 300-400 ตารางเมตรเลยค่ะ ส่วนในตัวบ้านนะคะเข้ามาดูได้ค่ะ ตอนนี้เราได้ทำ ตัดโล่งแล้วนะคะ พื้นที่ด้าน หันหน้าเข้าตัวบ้านจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้เป็นที่โล่งสามารถที่จะต่อเติมเสริมเพิ่มได้ ซึ่งดีไซน์การออกแบบของบ้านหลังนี้เนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ เรามีพื้นอยู่ห้องนอนอยู่ทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้านห้องเก็บของแยกต่างหาก ตัวบ้านเนี่ยค่ะบริเวณบ้านสามารถเดินได้รอบด้วย และการวาง layout ก็อย่างที่ลินบอกนะคะ เราจะเอียงไปด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นพื้นที่อีกด้านหนึ่งค่ะ สามารถที่จะจัดสรร เป็น บ้านเพิ่ม หรือ ใช้เป็นลานอเนกประสงค์ต่างๆ ได้ หรือบางคนที่มีรถเยอะก็สามารถที่จะทำที่จอดรถเพิ่มได้นะคะ เพราะตาม layout เดิมเนี่ยจอดได้ประมาณ ฝั่งหนึ่งประมาณสัก2คันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังนี้ก็ถ้า layout เดิมก็จะประมาณสัก3คัน ส่วนใครที่มีรถเพิ่มก็จอดได้ค่ะ แผนที่ลินขึ้นประกอบไปให้นะคะเหมือนเดิมค่ะ ส่วนในตัวบ้านเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะอยู่บนถนน ประเสริฐมนูกิจนะคะ หรือว่าเกษตรนวมินทร์แต่อยู่ช่วงปลายแล้วค่ะ ช่วงที่มาตัดกับถนนนวมินทร์นะคะ เดิมก็จะเป็น ซอยหมู่บ้านสราญรมย์นะคะ ปัจจุบันจะเป็นประเสริฐมนูกิจ 42 ของลินอยู่ในซอย 8 นะคะ ซอยย่อย หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่มีทางเข้าออกทางเดียวค่ะ ถือว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ จุดนี้จริงๆแล้วการเดินทางเนี่ยเราสามารถจะเดินทางลัดเลาะออกไปโดยใช้ตัวถนนประเสริฐมนูกิจหรือเกษตรนวมินทร์เองเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าใครที่จะต้องการไปยังเลียบทางด่วนเนี่ย จากตรงนี้ค่ะสามารถจะลัดนะคะกลับเข้ามาทางถนนนวมินทร์และยึดถนนโพแก้วนะคะทะลุออกไปยังโยธินพัฒนา เพื่อที่จะออกไปยังเลียบทางด่วนได้นะคะ หรือสำหรับถ้าจะเข้าตัวลาดพร้าวเองเนี่ยยึดตามถนนโพแก้วและวิ่งออกตรงยังลาดพร้าว 101 ก็ได้ค่ะ หรือถ้าจะกลับไปรามอินทราก็นวมินทร์ค่ะ ตรงไปเลย ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ สภาพบ้านสภาพแวดล้อมดีแบบนี้เนี่ยลินอยากจะเชิญชวนให้มาชมตัวบ้านก่อนเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ ลินเข้าจากทางด้านขวามือนะคะ พอเข้ามานะคะ ทางด้านซ้ายมือของลินตรงนี้เราสามารถจะจัดสรรเป็นโถงรับแขกได้ค่ะ แผนกล้องไปทางขวามือก็จะเป็นช่วงที่สีส้มๆนี่แหละจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขยับเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเคาน์เตอร์ทำปรุงอาหารค่ะ ซึ่งจะมีทั้งฮูดดูดควันมีทั้งเตาไฟฟ้าแล้วก็ cabinet ต่างๆ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เรามองอยู่ด้านนอกออกมาเป็นตัวส่วนของเคาน์เตอร์สีเขียวค่ะ กลับเข้ามานะคะ มองกลับย้อนกลับเข้าไปนะคะ เป็น back view ค่ะ ส่วนนี้ก็ถ้ามองจากกระจกก็จะเห็นเป็นสนามข้างบ้านนะคะ แล้วก็บันไดขึ้น ถัดมาค่ะ จากตรงเข้ามาเมื่อกี้จากประตูที่เราเข้ามา จะกั้น partition นะคะ เป็นส่วนของอาจจะเป็น corner ในการนั่งทำงานก็ได้ค่ะ เพราะว่าวิวที่มองออกไปเป็นวิวโล่งและมีเพดานโปร่งสูงแขวน chandelier สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะไปเชื่อมกับด้านบน ซึ่งลินจะพาไปดูค่ะทีนี้เดี๋ยวกล้องจะพาไปในส่วนของฝั่งซ้ายมือของตัวบ้าน ซึ่งเมื่อสักครู่เราเห็นเข้ามาว่ามีประตูบานคู่อยู่นะคะ ขับเข้ามาตรงนี้ก็จะมีการเล่น step อันนี้มองย้อนกลับไปนะคะ ค่ะ ขึ้นมาก็จะมีการย้อน step อันนี้ก็จะเป็นห้อง2ห้อง ที่เมื่อสักครู่ลินบอกอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวบ้าน ตรงนี้จะเป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะคะ จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ห้องน้ำส่วนตรงกลาง และอีกห้องหนึ่งนะคะเผอิญไฟเสียก็เลยกระพริบนิดหนึ่งนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้น2แล้วนะคะ ที่นี่จะเป็นลักษณะการเล่นสเต็ปตรงที่ชั้น2นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ห้องค่ะ จะมีส่วนที่เป็นโถงกลางเอาไว้นะคะลินจะพามาดูห้องแรกทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็จะมีหน้าต่างค่อนข้างโล่งแล้วตอนนี้สามารถจะเดินออกไปที่ระเบียงได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องทำงานที่เมื่อสักครู่ลินบอกว่ามองขึ้นมาเป็นเพดานสูง นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมกัน เพราะจะทำให้ส่วนด้านล่างของบ้านเราตรงนี้ อากาศจะโปร่งและถ่ายเทได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถัดมาลินพามาดูอีกห้องนึงตรงฝั่งระเบียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงด้านข้างบ้านที่เรามองจากด้านล่างมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อันนี้แผนกล้องไปยังด้านหลังบ้านนะคะ เดินลงมานะคะ ตรงนี้ดูจากตรงบันไดขึ้นลงค่ะ ซึ่งมีบันไดขึ้นลงขึ้นสองฝั่งขึ้นลงได้สองฝั่งแล้วก็ฝั่งเชื่อมจะเป็นฝั่งตรงกลาง นะคะ ลินขอบอกเลยค่ะว่าหลังนี้เราออกแบบไม่เหมือนใคร นะคะ จริงๆฟังก์ชันการใช้งานใช้สอยของบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ อันนี้จะเป็นวิวมองจากด้านบนลงไปนะคะ อันนี้แผนกลับไปที่ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ถัดมาเรากลับเข้ามาอยู่ในชั้น2นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกับชั้นเชื่อมระหว่างชั้น1ขึ้นมาไปดูอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันค่ะ ห้องนี้ก็จะมีลักษณะการปูพื้นที่เป็นลักษณะของหินจริงนะคะ แล้วก็มีบันไดอยู่รอบ เป็นบานกระทุ้งนะคะ เปิดออกไปนี่ถือว่าค่อนข้างโล่ง จะมีอยู่corner หนึ่งนะคะ ที่เป็นผนังทึบใช้งานได้ค่ะ กลับมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงตรงกลางค่ะ ในส่วนโถงตรงกลางเนี่ยก็จะมีห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำที่ร่วมใช้ระหว่างสองห้องที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ เป็นภาพมองย้อนกลับไปนะคะ สองห้อง ตรงนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นบนสุดของบ้าน มาดูห้องนอนด้านหน้าค่ะ อันนี้เป็นห้องนอน master เลยค่ะ ตรงส่วนของห้องนอน master ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ห้องนอนห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงอยู่ด้วย คุณถือว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ค่ะ จะเห็นนะคะว่าเขาจัดสรรส่วนตรงนี้เป็น corner เอาไว้นะคะ อาจจะเป็นวางเป็นพวกเสื้อผ้า ตู้เครื่องโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ แล้วก็มองกลับไปค่ะ ห้องจะกว้างมากเลย แล้วก็มีบานหน้าต่างอยู่ด้านข้าง เพื่อที่พื้นที่ตรงกลางเนี่ยนะคะ สามารถจะวางเตียงได้นะคะ ย้อนกลับไปถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากๆ นี่ค่ะ ลินจะพาเข้ามาดูห้องน้ำนะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ เราจะมีทั้งในส่วนของอ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า นะคะ มองกลับไปและอีกส่วนนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะ ที่อยู่หลังบล็อกแก้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนของที่ อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวลินพาไปดูค่ะ เพราะลินรู้สึกว่ามันแบบว่ามีความเป็น ไม่เหมือนใครอะค่ะ แม้ว่าดูอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะสัดส่วนไม่เยอะ แต่จริงๆมันกว้างนะคะ แล้วมองขึ้นไปบนเพดานค่ะ จะเป็นลักษณะของ Open Air ข้างบนก็คือท้องฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นห้องน้ำเนี่ยจะไม่มีการมีกลิ่นอับหรืออะไรเลยนะคะ แต่ safety นะคะ จะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากค่ะ อ้าว เรากลับมาอยู่บนโถงชั้น2นะคะ ระหว่างห้อง master กับห้องนอนหลังก็จะมีเป็นโถงกลางเล็กอยู่นะคะ เป็นโถงช่องระหว่าง2ห้องนะคะ อาจจะเอาไว้วาง หนังสือก็ได้ แล้วก็นี่มองขึ้นไปข้างบนตรงนั้นคือประตู service ที่จะขึ้นไปบนหลังคาได้นะคะ ค่ะ โถงนี่ถือว่าค่อนข้างกว้างนะคะ สภาพพื้นไม้นี่ดีมากๆเลย เป็นปาเก้ลังลิ้นที่เข้ากันได้อย่างแน่นสนิทนะคะ สภาพพื้นดีค่ะ มาดูอีกห้องนึงนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่2ค่ะ นะคะ เขาออกแบบให้หน้าต่างมันอยู่ด้านข้างค่ะ การจัดวางเตียงนะคะ คุณจะชอบมุมไหนตามฮวงจุ้ยคุณเนี่ย วางได้ สามารถจะหามุมลงได้ค่อนข้างดีค่ะ จะเป็นห้องที่กว้างนะคะ จะวางเตียงวางตู้ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำของชั้น2ค่ะ จะออกเป็นโทนสีเขียว มีส่วนเปียกส่วนแห้งกันไว้เรียบร้อยนะคะ
ลินพาเที่ยวพาชมเนี่ยอยากให้มานัดลินเข้ามาแล้วก็มาชมบ้านด้วยตัวเองค่ะจะได้รู้ว่าสิ่งที่ลินบรรยายไปเนี่ย มันเป็นจริงอย่างที่พูดไหมนะคะ แล้วก็มาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็ทำเลโดยรอบ ก็ขอฝากบ้านหลังนี้เอาไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจยังไงลินขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ ติดต่อลินมาได้ตลอดค่ะสำหรับวันนี้คลิปบ้านหมู่บ้านสราญรมย์ 187 ตารางวา ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย